ข้อหนึ่ง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อสอง
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อสาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อสี่
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อห้า
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อห้า
สุราเมรยะมัชฌะปะมา ทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อห้า
สุราเมรยะมัชฌะปะมา ทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อห้า
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถูกเปล่า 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 ไม่ถูกทำให้ถูกเร็ว
สุราเมรยะมัชฌะ ปะมา ทัฏ ฐา นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถูกเปล่า
ถูกแล้ว
ถูกเปล่า ถูกป่ะครับ
ถูกครับ
อ้าวไม่มั่นใจท่องยังไงถูกเปล่า
เออถูกครับ
โอเค